แม่เอาไปยังกะบักจอยลิ้นบ่ล่ะ
อีจอย
จอย อันนี้มันจูเลย
หน่วยเขียวๆมันก็เอาไปตายหนาวมึงเอ้ย
เออในเงี้ยแต่ไม่ เล่าเลี้ยวน้ำก็เราไม่ยังบักทัดดิบก็เอาพอมันวะ ห่วย
มันตัวซุกมันว้าวบ่
แต่มันดีมันผัดหวานเห็นมันก็หวานเนาะมัน
ว่ากะมันกะริมเอาจนเบิดแล้วตัวชุกตัวหยังกะของมันตึงเนี่ยมันก็เก็บเอาเบิดเถอะแหล้ว
มันเออมัน หน่วยจ้ะ
หมากกระทันแต่มันสิมีสองต้นพี่น้องอันอันนี้เนี่ยเป็นหมากกระทันพันธุ์ที่เขาปลูกหมากกระทันหวาน
เออมันมีงะเออต้องหาปลูกอันนี้
เอออันนี้นะมันมาน้ำขี้แบะแต่มันก็แซ่บแล้วมันก็บ่ได้รุดลื่นจากตัวนี้ตัวแต่ตัวนี้มันสิหวานแต่ว่าหมอนะเอาแต่หน่วยดิบๆจังซี่หมากกระทันนั่นหวานตัวมันดิบ
เออ ดิบๆจะจนมึงเลี้ยวเห็นไหมจ้ะมีแต่
ได้เห็นกับปนกันนะฮะเลยเห็นมันหิวเมื่อมื้อเช้านะเอิ้นถามเฮ้ยเฮ้ยมึงมาหยังก็บ่ตอบนะ
อืม อืม
เมื่อลุบๆหายหลัง
เออ เอากราบสวัสดีพี่น้องแม่ว่าจะไปเก็บกินหรือบ่มี ห่วยดกดกไปไปใช้
จนเหียนมันบ่
เออ ยังแต่ต้องบ่ชุกยังแต่ต้องบ่
ถ้าว่าโอ๊ยปลาให้มันสุกก็แต่อยากได้แนวเฮาแล้วนะ
เออยังแต่ต้องบ่อันใหญ่ว่าซั่นซะ ตัวใหญ่แน่มันเก็บเอาเบิด
อี่จ่อยเฮ็ดเส้นไม่ใหญ่เงิ่งแหละพี่น้องบักทันหวานงาเดียวมันลวดแล้วมันจะเบิด <laughs> เฮ้ยบ่ได้ให้มันดอกพี่น้องแค่เว้าซื่อๆพี่น้องเอ้ยแบบก็ไปเบิ่งมันมาขอมื้อเช้านี้
มาเออ
เออมันมีสองพันบักทันน่ะมีพันหวานหวานอลีกับหวานธรรมดาอันนี้น่ะหวานอลีเนี่ย
เออมันเหี่ยหน่วยเดียวเนี่ยเหี่ย
อืม อืม
เหี่ยในขี้ดิน
อันนี้น่ะหวานธรรมดาหวานหวานแบบ
มันยักไปเอาออกเนี่ยนั่น
โอ้ยหวานแบบกินสมไอ้เนี่ยพี่น้องนี่แต่ก็แต่ก็แซ่บคือกันแต่แบบกินสมอันนี้นะ
เอามากินหักชีเบิดไปเด้
แต่ตัวนี้นะหวานของแท้อันนี้อีนุจ่อยมันลวดอันตัวนี้หน่วยดิบๆนี่มันก็เอา มันก็สิว่าโอ้มันคือแซ่บแต่ตัวนี้กูสิเอาหน่วยนี่ดอกมันก็สิว่าแหล้ว
สีบอกว่าผัดหวานเนาะนะหวานไอ้ลิตนั่นนะ
อืม อืม ก็ตัวนี้เว้ยครับ
น่ะเงินเหี่ย
อยู่ อยู่อ่ะ
พอเอามาปลูกอยู่ได้
หึ
ว่าคำมันสุกแล้วเอาเอาเอามันกล้าเอามาใน
อ่าแล้ว ไม่แสใส่บัก
โอ้ย หาตัวเองบ่เดี๋ยวพบกันเองบ่
อยากจิ้มจุ่มเขาให้เขาบ่ให้จิ้มติ เขาบ่อยากได้พันธุ์เพิ่นพันธุ์เพิ่นมันขี้ร้ายโพด
เออมาแม่
<laughs> ไปโทษมาเล่นนำบ่อีหนูจ่อย มันเฮ็ดหยังอยู่วะมันเมื่อเอาบักทันเมื่อเมื่อกินสมมันนอนแล้วบ่จ๊ะ
มันหาวเลย
ที่จริงนะครับมันกินสมนะมันเอาต้องเอาตัวนี้แซ่บ อืม
เจ้าสมแล้วกี่สมเนี่ย
อืม
หวานไหม ตามมาลูก ยัง ยี่สองบ่
มันอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวมันไปแล้ว โทนมาเหล็กนำ บางทีมันก็ไปสู่เขากิน มันเจอมันมีหน่วยชุกแล้วมันก็เลยเอาหน่วยดิบไป นี่ก็แซ่บคือกันนะแม่เฒ่า
อืมเขาเคยกินแต่เทื่อนั้นก็หวานอยู่หักมันบ่หวานกันตัวนั้น
อืม อืมเฮาสิเฮ็ดถุงอันสองพันขาย
เด็กตัวน่ะตัวน่ะเบิดบ่
ขายเด็กน้อย อืม เฮ็ดดูแม่เฒ่า ขายถุงละสองถุงละสองแล้วเบิ่งดูค่ะ โอ้ยเป๊ปซี่เอ้ย
ตัวมันหวานไม่กินจ้ะ
อืม
หาเรื่องมัน
อืม <laughs> เหลือ
ไม่ได้กัน
เหลืออีจอย เหลืออีจอยตะเหนามึง
เลยใจจิ๊บจิ๊บจ้ะ
บ่เคยขายหมักทันจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
มื้อละเฮ็ดทงขายอยากบ่ได้ถามยายเงิงว่าเบิดบ่มื้อน่ะวะ
มีแต่แบบแบ่ง มาเล็กเล็กน้อยแบบแบ่งญาติพี่น้องกินแล้วก็แล้วไป
อืมบ่
อืมแต่มันสิแซ่บนะ หมักทันต้นเฮา อืมนั่นแหละแม่เฒ่า เลือกเอาเด้อล่ะ
ก็หวานอยู่ตัวนี้เนาะ
อือมันก็แซ่บตอนมันบ่หวานเท่างาต้น อีหนูจ่อยมันหูดเอา
บ่หวานแรงสัตว์ตัวนั้นเนาะ
อืม แต่แท้ขนมอันนี้แซ่บๆเลย สองอัน
เฟอร์
อืม
เกือบช็อกโกแลต ทำได้กินแล้วกินมันสิหยุดบ่ได้
กินแล้วก็แซ่บไปหนาเลยติ๊กๆ โอ้ยตายเนาะเหยียบซ้ำเหยียบเติม
เอามามาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> เด็ดกุดๆมาอีกแล้ว เอ้ย ก็เลี้ยงหมูขึ้นมาไว้แท้เฮ้ย แนม
ลูกค้าประจำห้าน
บอกฝรั่ง
ปักปักปัก ไก่ ปักปักปัก
มันเจอแล้วเอาพลังมา
จะหามันได้ติ
อย่าเห็น
เจ้าเป็นโรคตลอดเจ้าเป็นให้มันแล่นมายังสนะ
ดึงไว้กับอยู่
อืม คือบ่อยู่เทิงเฮือนจ้ะ
เดินกุน
เอาถึงเรื่องไว้ปะเมื่อวะ
อยู่เทิงเฮือนเผาสำกูติดคุกเผาวะ
เดี๋ยวรู้
ทำลกมาผ่าไฟมีแต่ไฟวะ มันแหลก
เดี๋ยวจะชื่อนี่นะ
พอมันสิเข้ามาแล้วนี่ บ่
เนี่ย เดี๋ยวคม
มันสิแล้วแหละ ลูกค้าลูกค้าลูกค้าผู้นี้ลูกค้าที่บ่อยากให้มาร้านที่สุด
ไป
เด้นี่ น่ะเฮ็ดหยังอีกแหละพ่อ
ว้ายเห็นตกเองเลย
กาหมอตุ
ลูกค้าผู้นี้ลูกค้าที่เฮาบ่อยากให้มาร้านที่สุด อืมผิดใจมันอีกแล้วนะเห็นบ่
เอาใหม่
เอาละ
เจ้าไปกัดของมันเห็นยังพอ
ให้กัดเองมันเลย
อืมมึงเอา
อย่าเอาหลายหลาย
โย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 
ไม่ไหว
ป้าเธออีลอยเขาได้ลายให้ลูกติดบ่ถามติดหายบ่ติดบังไหน ฮะ
ที่แขนเด้อ
คันให้อยู่เทิงเฮือนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าซ้ำกูถือคุกเพราะว่า
ใช้แขนมา แขนมาโอ้งามใช่ปะ งาม
น่ะเปิดแคนหายเลยฮะ
อ่าติดตัวเป็ด
ติดแล้วก็เออติดแล้วก็ตบตบ ตบตบให้มันเกลี้ยงให้มันน่ะนะคอยบีบๆนะไม่เท่า บีบลงเฮิงเติบจังแกะให้มันบีบลงบีบลงบีบให้มันคอยลูบมันจังแกะ ลูบลูบติดต้องลูบชี้เฮิงลูบเลยก็จังแกะออก
เด้อ โอ้งามแท้ เป็ดบ่ โอ
เฮ้ย
้
เป็ดน้อย
เป็ดน้อยบ่นี่นะ
มันส่งกันยากกว่าหนุ่ม
เบิกเบิกมาทำเห็น
แล้วมันว่าก็โอ้
ชวดว้าเธองามเว้ย
ยวิ่งอยู่ โอ้เป็ดวันนี้
โอ้งาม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 
โอ้ยมันบอกแล้วว่าน้ำหวานเนี่ย
เนอะ
ว่าน้ำ <laughs> ว่าไปอย่านอกน้ำนะนะ เออโตยังนี่นะโอ้บ่พี่หลอน ติดวงได้แบบนี้
ติดใส่แขนติดเฮียงๆกันแหละติดอยู่บอนเดียวบ่ต้องติดหลายบอนมันลาย
นี่ที่ลงมาเนี่ย
โอ้ขี้ลายได้เกะ
งามเลย เขาฮิตกันนะเนี่ย โอ้
หลอกตัวน่ะออกเด้อ
ติดหัวเป็ดออกไปนำ ถูกป้าเถอะงาม
มันหมากลิงหมากลายเนาะกี่เนาะ
แม่ได้พอไว้ เออ โอ้มีแต่ตัวหัวพี่หลอนอุ้ยตัวหมาได้นี่นะ ห้องห้อง
เอาตัวนี้
ตัวหมาได้นี่นะ ติดในใช่นี่นะ ออกไปหน้ากับบริยูเฮงบ่
ตัวบ่ได้
คือบ่ เป็นไดคือบ่ไปปลูกผักซอยเขา
อยู่บ่ได้เลยเนี่ยรถมันก็หมูน่ะ หมูตัวนั้นหมูตัวนี้
เออ
เอาแม่พอเอามือแม่
ไปใช้พ่อพ่อแล้ว
พี่พี่เสียไปทางนี้นี่
พี่ยังติดมาแล้ว
เบิ่งไม่ใช่
เบิ้งแม่ซุยนี่เนาะ เอออย่าให้น้อย
เมื่อแม่
ป้าเธองามไปเลยอย่าป้า โอ้โตมาเลยนี่นะ
พี่เขาลูก พี่เขา
พ่อพ่อถามพ่อ
งาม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 
ไล่ทำทายนะ
งามขนาดเลยอ้า
โอ้ยเมื่อมาในงามเลยลูก งามเลยงามเลยโอ้ยเมื่อเด้อ เมื่อย่างแวนมึง
อ๋อเขาตีอยู่แล้ว
เบิ่ง
ขี่ข้อเมื่อแหละ มาได้อีกผู้หนึ่งที่ขี่ข้อคางได้บาทนี่ <laughs> คนละบา กูจะมึงขั้นนอกมึงโยกับมึงได้ไหม
มือเดียวกับพ่อสองมือสามมือตะหน่ายลูกก็เด้
อยู่อยู่
ก็ล่วง <laughs> ก็ล่วงกำไรกูแต่บ่ต้องให้มันได้ให้มันมีดอก
นะคะไปถามหากำไรเอาให้มันรอดก่อนนะ
อืม เฮ้ย มันมาดิเบิดจักอันแหละนี่
แล้วงวมไปแล้ว
<laughs> หมากฝรั่งกูก็จนเบาบาง
งวมไปนะสามเหมือนมาแกะกันหนึ่งกับเป็นสี่
<laughs> อืม
อันนี้ก็มาแกะอีกได้นี่ก็ถึงว่านี่เป็นหานี่
อืม ฉันเป็นล้วนๆบ่
อืม
อันได้เพิ่นก็อยากได้
แกะน่ะมันแกะยังแกะแกะเอาลายไหม
พอแห้งพอใหญ่สินั่งกินอยู่ค่ะ
กินลายกับอะไรเลยเบาหวานที่สุดน้ำตาลทั้งนั้น
อืม เมื่อวานขึ้นอันนี้หั่นแหละ
อืม
อุ้ยขายก็บ่ดีปานใดมื้อนี้ เมื่อยเด้
เวียนเบาบางแค่เหมือนเนาะ
อืม คันได้ขายขนมอันนี้เบิดคือสิมีแรงว่ะ เนาะตัวมันแพงเนี่ยทุนมันมาแพงแน่นี่
อืม ขายของกดเป็นแห้ง บ่ต้องซื้อมาอันนี้มันแพงนะซื้อมาสองพันสามพันนะ อันผู้ใหญ่เขาน่ะบ่หลายอันซื้ออันของแพงน่ะอันเด็กน้อย
เนาะพญาใจเหิงอยากได้มานะ
เด็กน้อย
ขนมผู้ใหญ่ไอ้นะพี่น้องเอาไปซกกะลงซกกะแลตราคามันก็สิแพงกว่าน้อยนึงไอ้นะ อ่ะ ป้าก็สิแพงกว่าม่วนนี้อันนี้ยังว่ามันถือตอนนี้ เออลองกองแกงสมนองมะเร็งมับอยู่
อันละพันสองพันนะครับผมได้หลายอันแน่ใครแน่
ลูกทรงลูกชิ้นก็ยังไม่หมดเบิดแต่ผัดหมี่นะคะแต่ผัดหมี่คุมื้อนี่ลูกทรงลูกชิ้นก็ยังเยอะแยะ
หนึ่งจักโลโลหนึ่งบ่สองโล
บ่ฮอดดอกแม่เฒ่าแต่เก่าน่ะขายน่ะมื้อละสองโลสามโลเขตตกมาเดือนนี้บ่ค่อยดีปานใด
ก็เบิ่งคนนี่วะเขาบ่ค่อยมาโรงเรียนบ่ได้มาจ้ะ
เฮาว่าเขาบ่มาโรงเรียนผู้บ่มาก็บ่มาผู้เคยซื้อ
เห็นน้องบ่มาโรงเรียนหลายนะ
ผู้เคยซื้อก็เขาฮ้อบ่มาซ้ำบ่เห็นลายหน้าลายตา
เขาบ่ได้มาโรงเรียนเขาละ
ขนมห่อนี่แฮ่งเต็กพี่น้องเอ้ยนี่จนสิบ่ได้ซื้อมาเมื่อวานนี่ไปซื้อขนมน่ะสามโลโอ้ยไปปากซองลืมไปปากซองก็ลืมพี่น้องเอ้ยอันว่าสิอั่นไปเยี่ยมพ่อทว่าง
เป็นอะไร
อันน่ะเด้อันไปโรงหมอลาวเวียดบ่อนอีลอยไปหั้นเด้บ่อนอีลอยไปน่ะไปดูดน้ำอันลุงแมทธิวบ่เพิ่นนั่นฝากเงินมาช่วยจั่งได้ไปอะนะของเราบ่มีเงินน่ะเนาะ
แพงเด้
ปัวแต่เหิงละเฮ้ยปัวแต่เหิงแล้วก็บ่มีเงินบ่มีคำหั้นเด้พี่น้อง
เราไป เลยเนาะ
เออบัดนี้ก็คือว่าเห็นป้าเอาไปส่งให้อีกบ่เอาเงินไปส่งให้อีกลุงเพิ่นฝากมาบ่
โรงหมอเรา
พอดีเท่าใดคือว่า
แพงกว่าโรงหมอธรรมดาเลยเนาะ
อู้ยแพงหั้นแหละ
แพงแห้งเนาะมันแพง
อืม หากเราไปแอบตรงแหน่น่ะได้
ไปดูดออกเลยมักพลังบ่ทำงาน
ไปดูดออก หากมันมันสิกลับมาอีกอยู่
ไม่ค่ะมักพลังบ่ทำงานเจ้ากินน้ำลงไปมันก็บวมขึ้นคือเก่ามักพลังมันบ่ครับเอาบ่เหี่ยวอันเด้ซะ
หากบางทีมันก็บ่กลับได้เฮาก็อันน่ะคันมันมักกะลังมันยังอันนั้นแหน่เขาเจ้า
คำละบัวมักพลังได้มันก็สิเซา
อยู่คลินิกบ่อนอันอยู่อันโรงหมอบ่อนที่เราพายุกิไปนอนแหละพี่น้องพามก็มีสองพามอันนี้พ่อใหญ่พามเด้อพี่น้องผู้อยู่ในเรือนหั้นนี่พ่อใหญ่พามอันนั้นน่ะพ่อลุงพามอันนั้นน่ะก็คือผัวเก่าเจ๊ดำเนาะเขาเจ้าท้องใหญ่แล้วเขาเอิ้นพามพามคือกันหั้นนะ
ความบ่
อืม
ไปดูดแล้วมาอยู่เพื่อนบ่
ยังบ่ทันมาแต่โรงหมอติเดี๋ยวนี้มันต้องแบบว่าคันไปดูดมันต้องได้ใช้เงินหลายได้โรคอันนี้เพื่อสิแบบว่าเพื่อสิลงนะ
ไม่
ก็สาธุเนาะพี่น้องแบบมีผู้ช่วยเลาหั้นนะคันมีไผอยากช่วยเลาก็อยากตื้มขยมขยาก็ยังได้คือเก่าหั้นแหละพี่น้องคือว่าเห็นเราบ่ได้ไปถ่ายแบบว่าเราก็ยังรับเป็นสะพานบุญคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อแบบคันว่าอยากช่วยอยากหยังหั้นนะเนาะ
มีตาบ่
เราก็ซ้ำเอออยากเมตตาเลาแบบว่าเราก็ยังไปส่งให้เลาหั้นนะพี่น้องก็ยังได้แต่มีผู้เมตตาเนาะ
เพิ่นบักใหญ่เนาะผัดไป
มีมีทั้งผู้ฮักและผู้ชังบ่คือคนเราก็เนาะ
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยมันบ่เกี่ยวแบบว่า
มันบ่มีหลายด้านดอก
กับบาปกับ มัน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 อันโลกนี่พี่น้องมันบ่เกี่ยวกับบาปกับกรรมดอกพี่น้องผู้บ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังก็ยังฮอดเวลาฮอด
สองด้านเท่านั้น อันน่ะ
ฮอดยามก็ตายคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่มีไผฮอดร้อยปีดอกพี่น้องคือเราไปถ่ายลาวบางคนก็ว่าบาปกรรมจั่งซั้นจั่งซี้มันบ่แม่นบาปแม่นกรรมโลกมันเกิดกับโตพี่น้องหึ
พี่น้องเอ้ยสิเว้าให้ฟัง บ่แม่น ซุย แม่เฒ่าสิเว้าเสื้อ เพราะว่ามันเป็นเสื้อเดียวกับเขาอัน
โรคเกิดกับเจ้าของพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะไผก็เป็นหั้นแหละจิหวัดไอไข้เจ็บนี่นะ
เป็น
พ่อใหญ่พามในเรือนนี่เด้ซะพี่น้องนี่น่ะบ่จักเบาหวานบ่จักนิ่วบ่จักพิสังสิพา
แต่เก่าเราสิเป็นหยังเนาะเราแข็งแรงแหละเราเฒ่ามาแล้วก็เป็น
เออสิพาเลาไปกวดนี่น่ะเลาไปบาปกับไผเนาะโรคมันเกิดกับโตพี่น้องเอ้ยอู้ย
เฒ่ามาแล้วยังก็เสื่อมเนาะเฮ็ดแนวใด
อืม
แม่นว่าสิเป็นเพิ่น
คันผู้ใดอยากช่วยเหลือเลาก็ติดต่อมาได้เนาะพี่น้องเราก็สิเป็นสะพานบุญอ้อยหม้ออีต้นเลานะเลาก็บ่มีเงินเนาะแบบถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเมตตาหั้นนะ
ก็เบิดและลูกก็บ่มีดอกมีแต่ผู้เดียวได้เนาะลูกเรา
เออบัดเลาก็ปัวมาแต่ดนหั้นนะคันได้แบบว่าก็พอได้ไปตืมไปสมทบกับเลาพอได้
ลูกศิษย์มาแล้วจ้า
อืมขายแม่ยายซื้อเป็นมันสิยากหยังสองพันกีบซื้อแม่มันเบิดโลดเบิดแล้วแล้วก็เบิด โอ้ย บางทีเราก็คิดแบบว่าเนาะพี่น้องถ่ายแต่คลิปบ่อนเก่าแล้วบางทีก็คิดอยากไปหาถ่ายแบบว่าคลิปช่วยเหลือคนอิหยังจั่งซี้นะแต่เจ้าของก็บ่มีเวลาสิพอสิได้แบบว่าไปเลาะหั้นนะมีแต่ว่าคันผู้ใดอยากช่วยแล้วก็แบบว่าทักมาแล้วก็ติดต่อมานะพี่น้องเราก็สิไปเป็นสะพานบุญให้อยากให้ผู้ใดก็ได้เบิดนั่นแหละพี่น้องผู้ที่คิดอยากช่วยหั้นนะแบบเราก็บ่อยากถ่ายแต่คลิปบ่อนเก่าเนาะถ่ายบ่อนเก่าหลายก็บ่มีผู้เบิ่งก็จักสิไปถ่ายแนวใดเราผัดบ่มีแบบว่า
บ่มีเวลา
บ่อั่นคันแบบว่าคันมีแบบว่าผู้ช่วยผู้เหลือมันก็มีอั่นมีอยู่เวลาไปถ่ายน่ะแม่เฒ่า
ที่ไปถ่ายไส
แต่ว่ามันผัดบ่มีผัดเราบ่มีแบบว่าผู้ใหญ่แบบว่าคอยช่วยแบบว่าเอาไปให้ผู้นั้นช่วยผู้นี้หั้นนะแบบซี้นะ
อืม
เออ บางคนก็ว่าคือบ่ไปถ่ายแบบเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าช่วยเหลือผู้ช่วยเหลือคนแบบว่าบ่อยากถ่ายแต่บ่อนเก่าแบบว่าออกแต่ครอบครัวแม่ใหญ่แปแหน่หั้นนะพี่น้อง <laughs> ก็จักสิไปถ่ายทางใด <coughs> ก็คือเราเว้าหั้นแหละ ไปถ่ายมันก็ต้องช่วยคันเว้าพื้นช่วยเหลือนี่ก็หลายโพดเนาะผู้อั่นเขาเจ้าทุกข์ผู้เขาเจ้าอันนั้นก็เดะ
บ่อึด
อืมผู้เขาเจ้าต้องการความช่วยเหลือก็พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าคันอยากให้ผู้ใดอยากช่วยผู้ใดก็ทักหรือว่าติดต่อมาเนาะพี่น้อง ยังเป็นสะพานบุญให้ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ยลูกค้าหามาอีกแล้วส่ำนี้แหละพี่น้อง
เอาเงินดู